สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนอื่นแอดมินต้องบอกว่าดีใจมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้ LISA BLACKPINK เธอได้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวให้เราได้ทราบกัน ผ่านทาง ไอ จี ของเธอนะคะ หลังจากที่ ไอ จี ของ LISA ไอดอลสาวชาวไทยเพียงหนึ่งเดียว ที่เรียกได้ว่าเธอมีแฟนคลับทั่วโลก ตอกย้ำกับความเป็นที่นิยมเมื่อ ไอ จี ของ LISA BLACKPINK เธอมีผู้กดติดตามเกิน ห้าสิบห้า ล้านไปเมื่อวานนี้นะคะเพื่อนๆ และวันนี้ LISA ก็ไม่ทำให้ชาวเน็ตรอนาน เพราะว่าเธอมาอัปเดต ไอ จี ของเธอ โดยเป็นภาพที่มีข้อความว่า The show must go on ซึ่งทันทีที่เธออัพ ไอ จี นะคะ ก็มีแฟนคลับที่ติดตาม ไอ จี ของเธอเนี่ยมากดถูกใจกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ สอง ชั่วโมงนี้ยอดกดถูกใจเกือบ สอง ล้านแล้วนะคะเพื่อนๆ และยิ่งไปกว่านั้นก็ยังมีแฟนคลับมากมายมาคอมเมนต์ใต้ภาพที่เธออัปเดตด้วย โดยข้อความส่วนมากเนี่ยแน่นอนว่าต้องบอกว่าคิดถึง LISA มากๆ แล้วก็ดีใจที่ LISA มาอัปเดต ไอ จี แล้วก็มีแฟนคลับอีกไม่น้อยนะคะ ที่มาคอมเมนต์คาดเดาว่า LISA เธอต้องมาสปอยงานที่เธอกำลังทำอยู่ในขณะนี้แน่ๆ และจำนวนผู้แสดงความคิดเห็นผ่าน ไอ จี ก็มีมากกว่า สามหมื่น ความคิดเห็นไปแล้วนะคะ และแอดมินก็จะพาเพื่อนๆไปชมความคิดเห็นของชาวเน็ตผ่านทางโซเชียลอย่าง Twitter ด้วยนะคะ และแน่นอนตอกย้ำความคิดถึงของชาวเน็ตที่มีต่อ LISA BLACKPINK ทำให้ LISA เธอติดเทรนด์โลกอย่างรวดเร็ว ในหัวข้อ The Show Must Go On และความคิดเห็นใน Twitter ส่วนมากนะคะ ชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตว่า LISA น่าจะมาบอกใบ้ถึงโซโล่ของเธอที่น่าจะใกล้ได้ฟังกันเต็มที่แล้ว หรือว่าบางความเห็นนะคะ เขาก็มาคาดเดาว่า LISA อาจจะมาบอกใบ้เรื่องงาน อาจจะเป็น เอ็ม วี ตัวใหม่ หรือการ collab หรือไม่ก็อาจจะมีถ่ายปกนิตยสารเล่มใหม่ หรือบางคนเนี่ยก็คิดถึงไปว่า The Show Must Go On เนี่ยน่าจะเป็นชื่อเพลงใหม่ของเธอกันเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆแต่ใดๆยังมีชาวเน็ตอีกบางส่วนนะคะเพื่อนๆที่ตั้งข้อสังเกตถึงความหมาย The Show Must Go On ของ LISA ว่ามันหมายถึงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องทำมันให้จบให้ได้ ซึ่งก็มีชาวเน็ตต่างตั้งข้อสังเกตว่า หรือว่า LISA เธอกำลังหมายถึงสิ่งที่เธอกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ ซึ่งแน่นอนว่านั่นอาจจะเป็นโซโล่ของ LISA ที่ยังคลุมเครือ และทาง วาย จี เนี่ยก็ปล่อยเกียร์ว่างมาโดยตลอด โดยที่ทาง วาย จี ไม่ออกมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการว่าโซโล่ของ LISA จะออกมาเมื่อไหร่ และนั่นอาจจะทำให้ LISA เธอโพสต์ข้อความนี้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องทำมันให้จบแล้วก็ทำให้ดีที่สุด และใดๆนะคะเพื่อนๆ พวกเราก็ยังคงต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ แต่แอดมินก็มั่นใจว่าอีกไม่นานเกินรอเราน่าจะได้ฟังโซโล่ของ LISA นะคะ เร็วๆนี้อย่างแน่นอน แล้วก็เรียกได้ว่า Impact ของเธอเนี่ยมีมากมายมหาศาลเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเพียงเธออัพ ไอ จี เนี่ยก็ขึ้นเทรนด์โลกกันเลยทีเดียว เพราะเธอคือ LISA BLACKPINK ไอดอลสาวชาวไทยเพียงหนึ่งเดียวที่ดังที่สุดในขณะนี้ สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ